คลิปนี้โค้ชบีจะพามาดูโรงงานผลิตเสื้อผ้าที่จีนครับผมเริ่มต้นนะครับแค่หลักร้อยตัวต่อแบบนะครับก็สามารถสั่งผลิตได้ครับผมถ้าอยากรู้นะครับว่าโรงงานนี้เป็นอย่างไรตามมาดูโค้ชบีกันเลยครับนี่ครับแผนกที่คุณเห็นนี้นะครับคือเขากำลังตัดผ้ากันอยู่นะครับก่อนที่จะเอาไปแบ่งเป็นชิ้นส่วนต่างๆนะครับนี่คือตอนที่เขาตัดผ้าผืนใหญ่อยู่นะครับผมเห็นไหมครับเขามีการดึงผ้านะครับแล้วก็เตรียมที่จะตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อจะประกอบเป็นส่วนต่างๆ ของโรงงานผลิตนี้นะครับและส่วนนี้ครับคือแผนกเย็บครับผมจากที่เขาตัดผ้ากันเป็นส่วนๆแล้วนะครับเขาก็จะมาเย็บกันที่แผนกนี้แหละครับนี่คือแผนกเย็บนะครับแล้วโค้ชบีบอกเลยนะครับโรงงานนี้นะครับมีคนงานไม่ต่ำกว่า ร้อย คนนะครับเรียกว่าศักยภาพการผลิตเนี่ยหลายพันตัวต่อวันเลยทีเดียวโต๊ะนี้นะครับที่เขากำลังผลิตอยู่นะครับก็คือชุดว่ายน้ำครับก็สามารถผลิตได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับโต๊ะนี้นะครับเขากำลังผลิตชุดเดรสเย็บจากทั่วไปนะครับผมนี่นะครับนี่ครับนี่ครับคืองานที่เขากำลังผลิตอยู่นะครับผมโค้ชบีบอกเลยนะครับงานป้ายแบรนด์ดังๆที่โค้ชบีพูดไปคุณต้องรู้จักผลิตจากโรงงานนี้แหละครับถ้าเกิดคุณอยากผลิตนะครับงานป้ายเป็นของตัวเองแต่เริ่มต้นไม่เป็นนะครับโค้ชบีพาคุณมาได้เลยนะครับมาดิวกับโรงงานผลิตแบบนี้โดยตรงมาคุยกับเจ้าของโรงงานเขาเองเลยจำนวนเริ่มต้นจำนวนน้อยก็สามารถเริ่มต้นได้นะครับถ้าสนใจนะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนี้ตรงๆกับคุณเลยชื่อคอร์สว่าสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าพร้อมพาคุณมาดิวผลิตที่โรงงานกวางโจวประเทศจีนด้วยตัวคุณเองเลยนะครับโค้ชบีเป็นคนพามาเองเลยนะครับผมซึ่งคอร์สนี้จะแบ่งออกเป็นสาม section ด้วยกันนะครับ section แรกครับสอนให้คุณสร้างแบรนด์เสื้อผ้ายังไงให้แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับว่าตอนนี้เนี่ยคนขายเสื้อผ้าเต็มประเทศไทยไปหมดแล้วครับแต่คุณจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้ายังไงครับให้แตกต่างจากคนอื่นและให้มีจุดเด่นแตกต่างจากคนอื่นให้คนมาสนใจมาโฟกัสที่แบรนด์เสื้อผ้าของเราและ section ที่สองนะครับจะเป็น section ที่สุดพิเศษครับคือโค้ชบีจะพาคุณนะครับมาดิวกับโรงงานผลิตที่นี่โดยตรงเลยนะครับผมที่กวางโจวประเทศจีนบินมากับโค้ชบีครับผมมาให้คุณนะครับคุยกับร้านขายส่งเสื้อผ้า ให้คุณมาคุยกับเจ้าของโรงงานที่นี่ได้ด้วยตัวคุณเองเลยครับผมคุณอยากผลิตแบบไหนออเดอร์ตามแบบไหนคุณสามารถสั่งเองได้โดยตรงเลยครับและหลังจากที่เรามาดิวกับโรงงานแล้วนะครับกลับไปที่ประเทศไทยครับก็จะมี section ที่สามครับสอนให้คุณนะครับขายยังไงให้ได้พันบ้านต่อวัน ขายยังไงให้สิบล้านต่อเดือนขายยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีครับอยู่ใน section นี้ครับเรียกว่าครบสูตรหมดเลยนะครับตั้งแต่ต้นทางนะครับกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะครับต้นทางคือสอนให้คุณรู้จักสร้าง identity brand กลางน้ำก็คือสอนให้คุณมาดิวกับโรงงานผลิตที่ประเทศจีน และปลายน้ำครับสอนให้คุณสามารถขายได้เป็นหลักร้อยล้านต่อปี ถ้าสนใจนะครับคอร์สแบบนี้นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับไม่ใช่ทุกคนที่สนใจแล้วจะได้เรียนคอร์สนี้กับโค้ชบีนะครับโค้ชบีรับจำกัดจำนวนแบรนด์ถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์สสอนสร้างแบรนด์เสื้อผ้าพร้อมพาคุณมาดิวโรงงานผลิตที่จีนด้วยตัวคุณเองทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์